เลยนะที่มันชอบทำแบบนี้ สวัสดีวัยรุ่นชกกับอัวไหมเออเอาไหมแน่จริงมึงมาที่สงขลาดิเข้ามาชกกับกูเอาเหรอ
สวัสดีครับวัยรุ่น ลับหลังเก่งกันจังต่อหน้าให้กล้าด้วยครับ ผมอยู่ตรงนั้นพวกคุณก็ไม่กล้ากันหรอกครับ
อืม อืม
ได้ดีแต่ปากกันนะครับ
จ้างเย็ดกู อืมไหนไปเล่นเอา
ขนาดไหนนะครับเมื่อก่อนครับ เกมไม่เกมไม่รู้นะครับ เขาไปพักเที่ยงผมไม่กินข้าวครับผมเดินเล่นครับ ผมเดินเล่นข้างถนนครับแล้วเพื่อนหาว่าผมลักดินสอพานุวันนี้
เอาน่ากูไม่รู้กูอืม
ผมก็บอกท้ามาเลย เขามาหาผมเขามาเป็นร้อยเลยนะครับรุมตีผม
ไม่รู้กันกูมันลืมไปอืม
จะรุมตี